สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว ต้องก็จะพาทุกคนมาเดินเที่ยวชมนะคะ สถานี บี ที เอส สามยอดนั่นเองนะคะ อยู่ที่เจริญกรุง ห้า ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้องว่าจะมาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่เปิดใหม่ๆก็ไม่ได้มาเลยล่ะค่ะทุกคนวันนี้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ บี ที เอส สถานีสามยอดกรุงเทพมหานครให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเดินดูบรรยากาศรอบๆสถานี บี ที เอส สามยอดกันนะคะ ออกแบบได้สวยมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน สุดยอดจริงๆค่ะ ก็เป็นมุมที่ทุกคนนิยมถ่ายรูปกันมากๆเลยนะคะ ทุกคนมาก็อย่าลืมมาถ่ายรูปกับสถานี บี ที เอส สามยอดกันนะคะทุกคน ภาพสวยมากๆเลยล่ะค่ะ